สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นุชจะมาทอดหมูให้ดูนะคะ เป็นเนื้อหมูสันคอแดดเดียวนะคะ ของนุชนั่นเองนะคะ เดี๋ยวมาทอดให้ดูว่ามันน่ะติดกระทะหรือเปล่า แต่ขอร้องนะว่าอย่าบูลลี่กระทะของฉันนะเธอ ห้ามบูลลี่น้องเด็ดขาดนะ เพราะว่ากระทะใบนี้คือใช้มาค่อนข้างที่จะแบบนานมาก เป็นกระทะเหล็กนะคะของพ่อค่ะ กระทะที่บ้านมีหลายอันนะ แต่ว่าฉันชอบอันนี้มากสุดแล้วอ่ะ ใส่น้ำมันเก่าไปก่อนนะคะ แล้วก็น้ำมันใหม่นะคะ เดี๋ยวดูเลยว่ามันไม่ติดกระทะจริงไหมนะ ของนุชอะมันจะมีรสชาติหวานนำ หวานเค็มประมาณเนี้ย คือสามารถทานกับข้าวสวยร้อนๆได้เลย หรือข้าวเหนียวร้อนๆได้เลย แล้วเด็กคือทานได้ แล้วคืออร่อย เด็กจะชอบมาก คือไม่ต้องจิ้มซอส ไม่ต้องอะไรแล้วนะคะ ทานกับข้าวได้เลย และที่สำคัญนะคะ ทานคู่กับน้ำพริกของนุชได้ด้วยนะคะ น้ำพริกอะไร น้ำพริกเผาป่าสูตรโบราณสูตรเผ็ดมากของเจนุชมหาชัยนั่นเองนะคะ อันนั้นคือ signature เลยนะคะ ตัวหลักค่ะ น้ำพริกของนุชนี่คือตัวหลักเลย ตัวยืนเลยนะคะ เป็นสินค้าที่ขายดีมากๆมากๆบอกเลย แล้วอันเนี้ยก็คือเป็นตัวสินค้าตัวใหม่ สินค้าตัวหลังเราบอกสินค้าตัวหลังที่นุชทำเสริมขึ้นมา ช่วงที่ร้านเสริมสวยถูกปิดนั่นแหละ ก็เลยทำขายในหมู่บ้าน และเผอิญดันขายดีขายได้เธอ แล้วฉันก็โพสต์ขายในกลุ่มสมุทรสาครแถวบ้านฉันนี่แหละ คือเน้นจัดส่งในพื้นที่ ถามว่าต่างจังหวัดส่งไหม ส่งให้กับคนรู้จัก ในแอปฟ้าอะไรเงี้ยก็มีส่งเหมือนกัน แต่ก็จะส่งมันแบบแช่ฟิตนะ แต่ค่าส่งมันก็จะแพง เธอเข้าใจใช่ไหม มันจะแพง จะส่งแบบธรรมดาไม่ได้ แต่ถ้าส่งแบบธรรมดาส่งได้ แต่คือจะส่งแบบทอดแล้วนะ มันจะไม่เสี่ยงกับการที่มันเสีย ฉันไม่ต้องการที่จะแบบมานั่งเคลมสินค้าไง ส่งไปแล้วเสียเงินก็ไม่ได้ ของก็เสียหายอะไรเงี้ย ฉันก็เลยว่างั้นก็ทอดแล้วก็ส่งไปให้แล้วกัน ก็คือ ทอดอ่ะ คือก่อนที่จะทอดอ่ะ น้ำหนักเต็มถุงอ่ะ คือ 500 กรัมเธอ แต่เวลาทอดไปอ่ะ น้ำหนักมันคือจะหายแน่นอนนะ อันนี้คือต้องทำใจนะ จาก 500 กรัมอ่ะ คือมันก็จะหดไปแหละ แต่ฉันไม่สามารถบอกได้ว่ามันจะหดไปแค่ไหนนะน้ำหนักอ่ะ แต่ไม่ต้องห่วงนะ เพราะว่าฉันทอดอ่ะ ให้เธอ ฉันไม่ได้หยิบออกมาสักชิ้น2ชิ้นเลยเธอ แค่ฉันหยิบมาชิ้น2ชิ้นนะ ฉันกินไม่อิ่มหรอก เวลาฉันกินนะ ฉันกินครึ่งถุง เข้าใจใช่ไหม นั่นแหละ เราก็คือจะทอดไปให้ลูกค้า แล้วก็จัดส่งไปเลย แล้วก็ใส่ไอตัวกันความชื้นไปให้ด้วยนะคะ นุชส่งไปอ่ะ ประมาณ2วันถึง ก็ไม่เสียนะคะ ไม่เสียสามารถกินได้ ลองแล้วนะคะ ก็คือนั่นแหละ ถ้าต่างจังหวัดส่วนมากคือจะส่งแบบทอดไปแล้ว แต่ถ้าในพื้นที่อ่ะ นุชอ่ะ ก็คือจะเป็นสินค้าที่สต็อกแช่ฟิตไว้ใช่ไหม แล้วถ้าลูกค้าสั่งอ่ะ นุชก็จะเอาออกมาให้มันละลาย แล้วพอลูกค้าจะทานเนี่ย ลูกค้าคือเอาออกจากตู้เย็น รอให้มันละลาย แล้วก็ลูกค้าจับทอดได้เลยนะคะ แล้วที่มันเหลือเนี่ย จับใส่ช่องฟิตนะคะ แล้วมันจะอยู่ได้นานนะคะ อย่าเอาไว้ช่องธรรมดา เพราะว่าช่องธรรมดาความเย็นมันไม่ถึง เดี๋ยวมันจะเสียกลิ่นมันจะเหม็นได้นะคะ ถ้าเราทอดแค่ครึ่งถุงอีกครึ่งหนึ่งเราเก็บใส่ช่องฟรีซไปเลยนะคะ แล้ววันไหนที่เราจะทานเราเอามาวางนอกตู้เย็นให้มันละลายแล้วก็ทอดได้เลยค่ะ ทุกอย่างรสชาติเหมือนเดิมเป๊ะๆไม่มีความเพี้ยนใดๆนะคะ สังเกตนะคะว่า เนี่ยขณะที่เราทอดที่เราคุยกันเนี่ย มันไม่ติดกระทะของนุชมันจะมีรสชาติที่หวานนิดๆแล้วก็เค็มนิดๆจะไม่ได้แบบว่าเค็มจัดนะคะ ใครที่แบบว่าไม่ทานหวาน ไม่แนะนำเพราะว่าของนุชมันจะมีหวานนำเค็มตามนะคะ คือเหมาะกับเด็ก และก็เหมาะกับดิฉันที่ทานหวานนะคะ แต่ไม่ได้แบบหวานโดดหวานปี๊ดขนาดนั้นนะ แต่คือมันไม่ได้เค็มนำเข้าใจใช่ไหม บางคนจะไม่กินหวานเลยก็จะกินเป็นหมูเค็ม แต่อันนี้มันไม่ใช่ค่ะ รสชาติของฉันมันจะมีหวานนำนิดๆแล้วก็เค็มตามนั่นแหละ ที่สำคัญคือจุดเด่นของฉันคือทอดแล้วมันไม่ติดกระทะจ้า มีรสชาติที่หวานแต่เวลาทอดคือไม่ติดกระทะ อย่าลืมนะคะว่า ทานคู่กับน้ำพริกของนุชคืออร่อยมากแล้วก็ค่อนข้างที่จะเข้ากันมากๆ คือถ้าวันไหนเบื่อกับข้าวนะ เนี่ยแค่ทอดหมู แล้วก็ข้าวสวยร้อนๆหรือว่าข้าวเหนียวร้อนๆแค่นั้นอะพอแล้ว แล้วก็น้ำพริกนิดนึงจิ้ม พอแล้วไม่เอาอะไรแหละ เฮ้ย เนี่ยพูดไปก็น้ำลายไหลไปเนี่ยคือน้ำลายเอือกๆเนี่ย <laughs> พอดีวันนี้ผู้ชายมาหาที่บ้านทุกทีอ่ะผู้ชายอ่ะจะมาหาวันพุธกับวันอาทิตย์ใช่ไหมแต่วันนี้ผู้ชายมาหาโดยที่แบบไม่ได้นัดแล้วพ่อฉันน่ะก็ไม่ได้ทำกับข้าวเผื่อไว้ไง ก็เลยไม่มีอะไรกินว่ะงั้นก็ทอดหมูเลยแล้วกันฉันก็เลยถือโอกาสงั้นก็อัดคลิปไปเลยแล้วกันเวลาทอดอะไรเงี้ยพวกเธอก็เลยมีบุญที่จะได้เห็นเวลาฉันทอดหมูนี่แหละ ไม่มีกับข้าวกินนะเนี่ยไม่มีกับข้าวให้ผู้ชายกินฉันก็เลยต้องมาทอดหมูให้ผู้ชายกิน เนี่ยมันก็จะได้ที่แล้วแล้วมันไม่ได้ไหม้นะเธอมันมีรสชาติที่หวานแต่เวลาทอดคือมันไม่ไหม้มันไม่ติดกระทะเธอเนี่ยแล้วคือแบบสีมันแล้วก็หน้าตาคือมันสวยคือมันจะแบบว่า วาวๆนั่นแหละแล้วคือเนื้อหมูของฉันนะมันไม่แห้งนะเธอมันไม่แห้ง แล้วมันไม่เหนียวพอฉันใช้เป็นสันคอหมู มันก็คือจะนุ่มถ้าใครแบบไม่ทานมันน่ะ ไม่แนะนำนะเพราะว่าอันเนี้ยมันจะแบบมีติดมันเนาะ บางคนบอกว่าทำไมไม่ใช้หมูเนื้อแดงก็หมูเนื้อแดงมันไม่ค่อยนิ่มอ่ะ เราไม่ค่อยชอบเราชอบแบบติดมันนิดๆคือมันอร่อยกว่าเว้ย ชอบติดมันนิดๆมันอร่อยชอบมันชอบของมันๆนะเข้าใจปะถ้าไม่มันก็ไม่ชอบ พูดเรื่องของกินคิดอะไรอย่าคิดอย่าคิดเยอะ เนี่ยก็ทอดใช้ไฟ ไม่อ่อน ใช้ไฟกลางๆนะคะ เดี๋ยวจะมีคลิปตอนกลิ่นด้วยโอ๊ยตอนกินด้วยนะนั่งกับพื้นเลยจ้ะ นั่งกับพื้นเลยแบบบ้านๆเลยนะ เนี่ย คือถ้าใครสนใจสั่งได้นะในแอปส้มนะคะแต่อย่าลืมนะอ่านก่อนนะคะอ่านก่อนนะ ว่านุชส่งไปแบบไหนนะคะเดี๋ยว ไม่ใช่ว่าลูกค้าไม่อ่านแล้วสั่งไปแล้วอะไรนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วอ๋อแม่ค้าส่งงี้เหรอ ก็เราเขียนไว้หมดแล้วว่าเราส่งยังไงนะคะเดี๋ยวจะงงนะคะ แต่นุชอะไม่ค่อยเน้นขายใน ออนไลน์เท่าไหร่หรอกเพราะว่ามันจะเสี่ยงกับการจัดส่งนั่นแหละกลัวมันเสียหายเราต้องมานั่งเคลมไงเงินก็ไม่ได้ของก็เสียนั่นแหละอันเนี้ยจะเน้นขายในพื้นที่ซะมากกว่าคืออนาคตอะนุชอาจจะมีหน้าร้านขายนะ อาจจะมีหน้าร้านขายแต่ยังไม่ใช่ตอนนี้นะคะ บางคนถามว่ามีหน้าร้านไหมไม่มีฉันน่ะเน้นขายในหมู่บ้านเธอ ฉันน่ะส่วนมากอาจจะเป็นลูกค้าในหมู่บ้านพอฉันเปิดร้านทำผมใช่ไหมลูกค้าก็จะรู้จักฉันเยอะ แล้วในหมู่บ้านฉันน่ะจะมีไลน์กลุ่มไงไลน์กลุ่มขายของฉันก็โพสต์ในไลน์กลุ่มขายของแล้วก็ มีลูกค้าฉันมาซื้อนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนั่นแหละแต่ฉันก็ไม่ทอดให้กับลูกค้าเหมือนกันนะฉันก็คือ เอาแบบถุงๆนั้นอะส่งให้ลูกค้าลูกค้าไปทอดกินเองฉันไม่ทอดให้เพราะถ้าให้ฉันทอดให้อะฉันคิดค่าทอดอยู่แล้ว แต่ทอดเองเหอะทอดง่ายไม่ยาก หน้าตาเป็นไงน่าทานไหม เนื้อวาวๆนิ่มๆไม่เหนียวอร่อยติดมันนะคะ คืออร่อย นุชอาจจะมองว่าอร่อยแต่บางคนน่ะ คือลิ้นในการรับรู้รสชาติไม่เหมือนกันแล้วก็ความชอบของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะนุชอาจจะมองว่าชอบแต่ถ้าใครที่แบบไม่กินหวานเลยก็อาจจะไม่ชอบที่มันติดหวานนั่นแหละ
เปิดสิ
โอเค เดี๋ยวไปดูคลิปที่แบบว่ากินดีกว่าค่ะ
กรุณาโฟกัสเนื้อฉันหน่อยสิ
ฉันได้ยินว่าตำรวจนี่ถล่มธนาคารเลยเหรอ